สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม 2564 จนถึงวันที่ 3 กันยายน 2564 ซึ่ง บางช่วงบางตอนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยเฉพาะในกรณีของทางด้านสสจากพรรคก้าวไกลที่ขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจในกรณีเรื่องของข้อมูลจากกองทัพนะครับโดยเฉพาะนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ที่ขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็มีการแอบอ้างเอกสารที่บอกว่ามาจากกองทัพภาคที่2เนี่ยนะท้ายที่สุดนั้นกองทัพภาคที่2ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นอกจากนั้นแล้วคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณแรมโบ้นั้นก็ได้ไปยื่นเรื่องให้กับทางด้าน ประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับ ได้ มีการสอบจริยธรรมนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ด้วยนะครับในการนำเอาข้อมูลหลักฐานเท็จมาอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานะครับล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการดำเนินคดีหรือว่าจับกลุ่มผู้ที่ผลิตข้อมูลเท็จแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดย แฟนเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเสเพลนะครับ ได้มีการเขียนข้อมูลเอาไว้ในช่วง 3 ทุ่ม ของวันที่ 3 เดือนกันยายน 2564 บอกวันนี้ไม่ว่างแต่ได้อะไรเด็ดๆมาเลยเข้ามาเล่าอะไรให้ฟัง รู้หรือเปล่าว่าทำไมฝั่งกองทัพเรือ ฝั่งกองทัพนะครับขออภัย และก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมถึงกล้าชนเรื่องที่สสพรรคส้มเอาเรื่อง I.O. มาโจมตีกองทัพในสภา 1. เพราะมันปลอม 2. คือเพราะจับตัวไอ้คนผลิตข้อมูลโจมตีกองทัพส่งให้สสพรรคส้มได้แล้วนะสิครับมีรูปให้ดูตอนกำลังสอบปากคำอยู่แต่รายละเอียดจะไม่เปิดเผยไปเยอะกว่านี้ให้เป็นเรื่องของการจัดการทางด้านคดีความ ประเด็นก็คือว่าเจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นคนทำหลักฐานเท็จทั้งคลิปเสียงปลอมและเอกสารปลอมเพื่อแลกเงินหลักหมื่นเนื่องจากกำลังร้อนเงินแถมโดนฝั่งการเมืองบิดจ่ายให้ไม่ครบอีกต่างหากแถมให้นิดว่าเห็นเจ้าตัวบอกว่าข้อมูลเท็จที่มอบให้ทางฝั่งการเมืองไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นฝั่งการเมืองน่าจะไปเมคกันขึ้นมาเพิ่มเอาเองเพื่อใช้โจมตีกองทัพด้วย ก็ใครที่เอาข้อมูลจากนายคนนี้ไปเล่นก็ขอให้โชคดีครับอภิปรายด้วยข้อมูลเท็จพาดพิงคนนอกสภาเอกสิทธิ์สสไม่คุ้มครองโดนคดีแน่นอนถึงตอนนั้นจะร้องว่าถูกเผด็จการกลั่นแกล้งรังแกไม่ได้นะครับแล้วก็แฮชแท็กเพจเสเพลนะครับแล้วก็มีภาพประกอบนะครับแต่ว่าเป็นการเบลอหน้าเอาไว้มีการ เหมือนกับกำลัง สอบปากคำนะครับคนที่ผลิตข้อมูลเท็จนะครับบอกว่านี่เป็นคนที่ผลิตข้อมูลเท็จส่งให้กับพรรคส้มครับ